มึงซ่ามากเลยไง
ซ่าไม่ซ่ากูก็เยี่ยวเป็นฟองแล้ววะ
โอ้โห
โอ้โห ไอ้หน้าเหี้ย
โอเล่ โอเล่ชึบ ชึบ นั่นแน่ สู้เหรอโอเล่สู้เหรอ สู้เหรอ หิวยังโอเล่ หิวยัง ไม่ต้องเข้ามาใกล้เลย เล็บแหลมเกิน ชอบมาปีน นั่นแน่ ต้องเข้าใกล้ ไอ้แน่แน่ เดี๋ยวดูเว้ยมองกล้องหน่อยเร็ว มองกล้องหน่อยเร็ว ชึบ ชึบ ชื่อโอเล่นะครับตัวนี้ ก็เป็นตัวเมียอายุ สองเดือนเศษๆละ ดื้อมาก ชอบปีนเล่น ไม่ต้องมาร้องเลยอิ่มแล้วก็ไปนอน ไปนอนได้แล้วไป ไปบ๊ายบาย